สวัสดีจ่าแอดครับผมสวัสดีครับ อ่าชิดน้ำลายกระเด็นใส่หน้า เอฟ ซี แล้วสันว่า เราไปต้องตกลงกับ พี่ เอ่อก่อนว่าสันว่าวันนี้หล่อขึ้นนะครับพูดดีมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณว่าหลายเด้อเดี๋ยวพี่พี่แต๋วดาเด้อว่าสันว่า <laughs> ฮะ ติดเหลือง <laughs> มาจากจ่าเอ็มแอดครับผมโอเคครับมาจากจ่าเอ็มนะครับขอบคุณมากครับ ไปหาน้ำกินกันครับข้อแห้ง เดี๋ยว ก็จะหมดไปเองครับผมหล่อมากเลยครับผมป่ะ เดิน คนเยอะนะครับวันนี้คนมาเยอะนะครับผม โอ้ยแดดมันแดดไหมครับผมเมียหลวงเมียหลวงมาสันอาทิตย์เสกมาครบแก๊งใช่ครับมาครบแก๊งครับผม <coughs> อ่าชิดเบาเก่งเนาะแดกเด้อย่อมมาสันค่ะชอบเสียงหัวเราะจ้าครับผม สำลักน้ำลายตัวเองอีกว่าสันนะครับหลายเด้อว่าสันนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับ มีอะไรกินฟรีมั้งเปล่า <laughs> เราหาอะไรกินฟรีกันดีกว่ามีอะไรกินฟรีมั้งเปล่าครับแถวนี้ครับผม โอ้ยมีลูกชิ้นกินฟรีนะครับผม นั่นว่าวดูว่าสัน
มามา
อ่า
มาเลยชิดมา
ครับผมโอ้นี่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นมาจากไหนเด้อครับผม
อ๋อลูกชิ้นอันนี้ของ อันนี้ของ เอฟ ซี ปะถอนแต่เดี๋ยวของ
อ๋อเอฟซีปะถอน
ของที่จะมาตอนบ่ายกำลังสั่งเขาอยู่
อีหยังนะครับสิมาตอนบ่าย
ของโคราชนี่แหละลูกชิ้นเหมือนกัน
อ๋อลูกชิ้นคือกัน
ค่ะ
ครับผมกินฟรีบ่ครับเนี่ย
แจกยาวๆ ฟรีจ้ะฟรีจ้ะ
<laughs>
แจกแจกกันยาวๆเลยค่ะ กำลังสั่งมาเพิ่มอีกถุงใหญ่สิบกว่าโล
ลบ เห็น
หลานป้าถอนก็สวยนะชิดคนไหนหลานป้าถอน คนนี้เหรอ
ยาเด้อ
อ๋อคนนี้หลานป้าถอนนะครับ
ยาเด้อผู้ใดนั่งเฝ้าอยู่นี่ ผู้ใดยืนเฝ้าอยู่นี่ โอ้ยเดี๋ยวมา
เจ้าจะจือมีปัญหาข่อย
ฮะ พี่โบกล้ามีหรอกค่ะเรื่องแบบนี้พี่โบกล้ามีพี่
อิ่มจังตังอยู่ครบใช่ครับอิ่มจังตังอยู่ครบครับผม
พี่บอกที่มิบังอาจครับ
อ๋อมันมีอย่างครับพี่แต้วผมมีอย่างครับพี่แต้วกลับมาแล้วไปกันมาเดี๋ยวเปิดอาลาด <laughs> อยากได้เด้เนาะมามามาครับมาครับ คนเยอะคนเยอะวันนี้คนเยอะ ครับ อะไรอะไรผมมีอะไรครับคิดเบาได้เบาครับ <laughs> ผมมีอย่างครับพี่แต่ผมมีอย่างครับผม ค่าแค่เจ้าครับนะชิดเมียมาแล้วนะฮะ นี่ครับคนมาแล้ววันนี้คึกคักครับผมวันนี้โอ้มีลำด้วยมีลำด้วยเราไปดูลำกัน บ่มีอย่างแต่เสียงดังเนี่ย ผมกินลูกชิ้นอยู่ครับ โอ้มันคืออันเหนียวแถวอยู่นานล้านนะ ฮะติดกับดักอีกแล้ว สวัสดีครับพี่แต้วสวัสดีทุกคนพี่แต้วมาวิ่งแทบไม่ทันเนาะว่าสันว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชิดเจ้ามีเจ้าของแล้วเด้อว่าสันว่าชิดรอน่ารักว่าสันว่าไปไปชอบเสียงพินว่าสันนะ ไปไปยาวยาว โอ้พิธีการด้านหลังนี่เขาทำใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูพิธีการกันนะครับผมสวัสดีจ้าพี่แต้วสวัสดีครับยินดีด้วยค่ะทุกคนทำโรงทานทำบุญใหญ่ขอให้มีโชคเยอะๆนะคะครับผม สวัสดีกันครับสวัสดีทุกคนครับ
ใครได้ยิน
เฮ้ยรู้จักด้วย
อาชีพรู้จักค่ะ
ครับรู้จักอยู่เป็นปะมาจากไหนครับผม
จากปทุมธานีค่ะ
มามาร่วมงานกับเพื่อนปะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ครับผมครับเดี๋ยวเย็นนี้ร่วมงานกันครับ
ครับครับ
<laughs> สวดมนต์นำกันนะครับแม่ ครับผม ฮะ เมียง
เมียงกินเมียง
โอ้
เมียงตัวแห่จ้า
โอ้แมงตัวแง่ <laughs> ครับผม
แล้วไม่เกี่ยวพร้อม ให้มันกินมันแจกมันอยาก
สวัสดีคุณแต้วชิดอยู่แบนค่ะแบนผู้ใดอีก มือนี้เป็นมือดีอย่าไปหาแบนผู้ใดเถอะ อ๋อสวยงามสวยงาม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอชิดมีแฟนแล้วรถแห่ถ่าย ถ่ายหน่อยแล้วนะ บุญบารมีเกิดแล้วค่ะพระอาจารย์จะนำพายูทูบภาพไม่ชัดน่าจะไม่มีสัญญาณผมแถวนี้ สัญญาณน่าจะหาย เดี๋ยวไปดูอ่า อะไรนะ พี่พี่รถเป็นอะไรอ่ะ
หนักหนักคนแก่ หนักคนแก่อ้าวยายเดินเลย
มาถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะคะครับอยากเห็นเครื่องเสียง นี่ครับเครื่องเสียง ลูกพี่ไปไหนนี่มาสันมาไม่อยู่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ แม่ยิ้มนะแม่ยิ้มนะ หน้าโบส เอายิ้มยิ้มยิ้ม
มาเป็นค่ะวันนี้วันนี้ได้ลงกัน
สงสัยแดดส่องหน้า
ครับผมครับผมขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาเด้อลำอยู่วัฒนะ ชิดสิบแปดหลอดครับผม เข้ามากดไลค์ให้จ้าครับผม
แม่เอาทุกห้องเลยไหม
แม่แม่แม่หัวใจผมมาแม่
ใครนั่นนี่จิมมี่เหรอ
โอ้ตายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
เอาแม่กระเดาน้ำไหลนะ ขอโทษลูกขอโทษมันเยอะไง
อันนี้จิมมี่อันนี้จิมมี่ แม่เล่นมุกกันมาดิแม่ แม่เล่นมุกปะ
ไม่ใช่แม่จำไม่ได้มันเยอะไง สิบคนละหาหมื่นแม่เหลือได้หาหมื่นแม่ได้แสนหนึ่งน่ะ โอ้แม่ก็ยอมเป๊ะว่าเขาคงไม่รู้ โอ้เลยมั้งหนูอ่ะ บอกไอ้น้องบอกพ่อกับพ่อค่ะไม่ลองแล้วเดี๋ยวมือนะ ไม่ได้ลองนะเออสามหมื่นคุ้มเลยนี่ แจกได้อะจ้ะ ใครแอดชีต จำไว้ก่อนแอดชีต วันเยอะ
คนดังก็ได้แม่เสียงดัง
ว่าเดี๋ยวคนละหมื่นเห็นไหมเป้ต้องทนได้ลูก
คนนี้
ตายตาย ต้องขอคนละหมื่น
แต่นี่มันสิบแปดได้โอเค
ผมสิบแปดได้แม่คนดังก็มูอยู่ในในกกอกนี่
มันหลาย มันหลายกว่าหนูอีกได้แม่เอ้ยเฮ้ยพี่เป้มาก่อนพี่เป้ต้องยี่แปดได้แล้วนะ
พี่เจบ้าผู้ชาย
โอ้
ไม่เป็นอะไรก็เฮียทิมไล่ไปดอกหน้าเจ้าน่ะ
โอ้ยคุ้มขนาดเด้ออีแม่ข่อยมานะ
นั่นแหละ
ถอยหาสัญญาณนะครับผม
ให้รักแกนะ เธอรักเลยรักยายถอนเลยยายถอนให้รักตาพลให้รักลุงพลป้าแตน ให้รักกัน ยูทูบ ก็เหมือนกันน้องเมย์เหมือนกันรู้นะ เนี่ยว่าจะไปดูบ้านอยู่
อ้าวรู้จักน้องเมย์คนเดียว
อ๋อรู้จักทุกคนนั่นแหละจำชื่อไม่ได้
เอาผมเป็นใครผมเป็นใครผมเป็นใคร
ฮะ
ผมเป็นใครเนี่ย เอาเอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาแม่เอาเอาแม่แม่แม่
ตอนนี้อาชีพ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไอ้ที่เหรอโอ้พูดเก่งๆนะ เออ
นี่แหละครับผู้ปากแปลว่าผู้ปากแปลว่าดูดูนี่แหละครับ
พูดเพราะมากเลย นั่นแหละ เจ้าน่ะ เจ้าน่ะบอกเบา
เป้แม่จะเรียก
ครับผม
หมูนใหญ่เบาน่ะ
แม่จะแม่ปูตาจะมาแจกแจกแจก
ซูเปอร์ เธอรักเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ให้เลิกเธอรักทุกคนเด้อ
มา
ครับผม
รักป้าแตนเด้อ
แจกแจกแจกเลยเนาะเข้าแถวแจกเลย
ให้ไปอยู่คู่กันเด้อ
อ่ะพี่เป้จะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะพี่เป้จะขึ้นไลฟ์แล้วนะ
ก็แล้วแต่ยายเป้นะครับ
<laughs> ชิดจะหมดเวลาแล้วนะคะบริษัทสั่งมาว่าหมดเวลาแล้วค่ะ
เพิ่งจะครึ่งชั่วโมงเองพี่เพิ่งจะครึ่งชั่วโมงเอง
นึกว่าบริษัท
เออคุณเป้ธาตุพนม
เอฟจีของจริงแม่
เข้ากับยูเรโน
แม่
แม่จะไปมอบเงินให้ยาย
หน
ป้าแตน
ู ชิดเอ้ยภาคภูมิใจขนาดนั้นมีแต่เอฟซีพี่เป้
ป้าแตนเพิ่นไปนอน
อ๋อชิดมีเสียงอะไรแทรกมานะมีเสียงแปดหลอดมาแทรกนะครับผมยายเป้แปดหลอดนะครับ
ทั้งนั้นเลยไหน
สิบสิบแปดหลอดเลยถอยลูกอย่าถอยเราสิบแปดหลอดแล้ว
สิบเอ่อเราสิบแปดเราไม่ถอยนะครับผม
เลขหนึ่งอย่าให้หาย
คนเว้าดังนะคือคนจริงใจได้
แม่นครับแม่แม่นะ
ถ้าคนเว้าเงียบๆนะคือนั่นแหละคน
เออ เอาแม่แม่แม่มันจะบอกอีหยังมาแม่นะ
เออคือคน
พ่อควรพ้นมันบ่แม่
เออคนเว้าคน
แม่เบอร์โทรศัพท์มาลูกแม่จะโทรหา
สวัสดีจิมมี่โอ้ยพวกเจ้ากันเลย ชอบสองคนนี้กวนดีกวนการประทานมวนแต่เนาะ